ผลการแข่งขันโมเดลฟิสิคหญิงนะครับความสูงไม่เกิน 160 เซนติเมตรอันดับที่ 5 ได้แก่หมายเลข 165 นฤภักดิ์ศรีขุมเหล็กค่าย VM ยิม อันดับที่ 4 ได้แก่หมายเลข 163 จุรีรัตน์จันทวิจิตรกุลค่าย VM ยิม อันดับที่ 3 เหรียญทองแดงได้แก่หมายเลข 161 จันจิราดีสถานแอคทีฟยูโซซิตี้ฟิตเนส อันดับที่ 2 เหรียญเงินได้แก่หมายเลข 157 พัชริพรอินทราจารย์ค่าย VM ยิม ชนะเลิศเหรียญทอง 159 ณัฐริกาเสี่ยงฉินฟิตเนสชีวิตติดเหล็กขอแสดงความยินดีด้วยครับ